ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมาก็หลายเรื่องนะครับ ซึ่งเรื่องราวในประเทศนี้ก็มีหลากหลายเรื่องราวที่ฟังแล้วก็ทำให้รู้สึกขนลุก วันนี้ตัวผมเองก็เลยหยิบยกอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวนี้กัน ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว เรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณวานะครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในตอนนั้นตัวของคุณวายังทำงานประจำอยู่ครับ คุณวาก็ไปทำงานตามปกติเหมือนบุคคลทั่วไป พอถึงช่วงเวลาพักเบรกกินข้าว คุณวากับเพื่อนๆในกลุ่มประมาณ สี่ถึงห้า คน ก็ได้ไปกินส้มตำร้านเจ้าประจำกันครับ บทสนทนาในวงทานข้าวก็เป็นเรื่องปกติทั่วๆไปนะครับ และเนื้อหาส่วนใหญ่ของวงของคุณวานั้นก็จะเกี่ยวกับเรื่องการนัดหมายไปท่องเที่ยวกัน ซึ่งในสมัยนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สายการบินโลคอสเนี่ยมักจะจัดโปรโมชั่นลดถูกมากครับ ที่ไหนที่ลดถูกมากทุกคนก็จะหยิบยกขึ้นมาคุยกัน ในตอนนั้นทุกคนคุยกันว่าอยากจะไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นกันสักสามวันสองคืน ก็เลยคุยกันว่าควรจะไปยังไงจะเลือกทัวร์ไหมหรือว่าควรจะไปยังไงกันดี แต่ในตอนนั้นหลายๆคนก็คุยกันนะครับว่าไม่อยากจะไปทัวร์เพราะว่าไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ไปเหมือนชะโงกทัวร์ซะมากกว่า คุยกันไปคุยกันมาครับทุกคนไม่มีใครเก่งภาษาญี่ปุ่นเลยถ้าไปแบบแบ็คแพ็คก็จะดูปัญหาเยอะไปหน่อย แต่อยู่ดีๆเพื่อนในกลุ่มคนหนึ่งก็คิดขึ้นมาได้ครับว่าญาติของเพื่อนคนหนึ่งที่ชื่อยุ้ยที่นั่งคุยกันอยู่เนี่ยญาติของคุณยุ้ยชื่อคุณเนเน่ครับตัวของคุณเนเน่เองได้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยโตเกียวไปเรียนต่อปริญญาโท เมื่อเป็นแบบนั้นแล้วทุกคนก็คุยกันเป็นตุเป็นตาเลยครับว่าจะให้คุณเนเน่พาเที่ยวไม่ต้องเสียตังค่าไกด์เสียตังค่าโรงแรมไปนอนที่ห้องของคุณเนเน่ก็ได้ แต่ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่คุณยุ้ยก็พูดขึ้นมานะครับบอกว่าถ้าเกิดให้ไปนอนกับเนเน่ไม่ไปนะเพราะว่าห้องเนเน่น่ะผีดุ เมื่อได้ยินแบบนั้นทุกคนก็หันหน้าไปมองคุณยุ้ยครับแล้วก็ถามคุณยุ้ยว่าพูดถึงเรื่องอะไร คุณยุ้ยบอกว่าห้องเนเน่น่ะผีดุ เดือนที่แล้วเนี่ยเพิ่งโทรกลับมาเมืองไทยร้องห่มร้องไห้บอกว่าจะกลับบ้านอย่างเดียวโดนผีหลอก จากนั้นทุกคนก็ไม่พูดคุยกันเรื่องเที่ยวเลยครับหันมาคุยเรื่องผีแทนบอกให้คุณยุ้ยเนี่ยเล่าให้ฟังมันเกิดอะไรขึ้น คุณยุ้ยเลยเล่าให้ฟังว่าตัวของคุณเนเน่เองได้มีโอกาสสอบชิงทุนครับแล้วก็ได้ไปเรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยโตเกียว ซึ่งในตอนนั้นทุกปีจะมีการให้ทุนกับนักศึกษานะครับ เมื่อได้ทุนแล้วก็เรียนจนจบได้เลยไม่ต้องใช้ทุนคืนด้วย เป็นทุนให้เปล่า คุณเนเน่ก็ไปอยู่ที่นั่นสักพักหนึ่งครับ ซึ่งช่วงแรกๆได้ไปอยู่ที่โตเกียว พักอาศัยอยู่ในแมนชั่นที่หนึ่ง พออยู่ไปอยู่มาค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างจะสูงครับ ซึ่งเมื่อได้รับเงินทุนจากรัฐบาลมาแล้ว เงินส่วนใหญ่ก็จะถูกจ่ายไปกับค่าเช่าห้อง ตัวคุณเนเน่เองเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่พอใช้เลยครับ ก็เลยนำเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อนที่มหาวิทยาลัย ตัวเพื่อนเองก็เลยแนะนำว่า ทำไมถึงไม่ย้ายออกไปอยู่นอกเมืองหน่อย เน้นเดินทางสะดวกเอา สามารถลดค่าใช้จ่ายได้ เอาเงินที่เหลือเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้เลย ซึ่งเมื่อคุณเนเน่ฟังแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากเลยนะครับ คุณเนเน่ก็เลยตัดสินใจเข้าไปหานายหน้า บอกความต้องการทุกอย่างของตัวเองให้ฟัง แล้วคุณเนเน่ก็ได้พบเข้ากับห้องห้องหนึ่งครับ ห้องพักห้องนี้อยู่ในเมืองไซตามะ อยู่ไม่ห่างจากกรุงโตเกียว ราคาถูกแถมยังได้ห้องใหญ่มากกว่าเดิม ทำให้คุณเนเน่ตัดสินใจได้อย่างไม่ยาก คุณเนเน่ตัดสินใจเช่าห้องนี้ทันทีครับ แล้วก็เริ่มย้ายข้าวของเข้าไปอยู่ ในช่วงแรกๆที่ได้เข้าไปอยู่ที่นี่ ทุกอย่างเป็นปกติมากๆครับ อยู่ไปได้ประมาณเดือนกว่าๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น อยู่ไปได้ประมาณเดือนกว่าๆญี่ปุ่นก็เข้าสู่ช่วงหน้าหนาว พอเข้าสู่ช่วงหน้าหนาวตัวคุณเนเน่เริ่มแพ้อากาศครับ มีอาการจามไออยู่ตลอดเวลา ก็เลยกะว่าอยากจะทำความสะอาดห้องครั้งใหญ่สักครั้งหนึ่ง ในตอนนั้นคุณเนเน่ก็เริ่มทำความสะอาดห้องครับ แต่พอคุณเนเน่เริ่มทำไปทำมา คุณเนเน่ก็ได้เจอกับสิ่งที่ดูผิดปกติอย่างหนึ่งครับ คุณเนเน่เจอเกลือครับ เกลือเนี่ยถูกโรยไว้ตามมุมต่างๆของห้องอย่างมากมาย ตั้งแต่ตามขอบประตูและหน้าต่าง รวมถึงตามมุมอับของห้อง คือเรียกได้ว่าโรยไว้ทุกส่วนของห้องเลยครับ ความรู้สึกแรกที่คุณเนเน่คิด คุณเนเน่คิดว่าเจ้าของห้องคนเก่าน่าจะใช้เกลือในการโรยไล่มดครับ ในตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยครับ ก็ทำความสะอาดเก็บเกลือทั้งหมดทิ้งไป ทำทุกส่วนทุกมุมของห้อง รวมถึงได้ปีนตู้ขึ้นไป ซึ่งตู้หลังนี้เป็นตู้ดั้งเดิมของห้องอยู่แล้วนะครับ ที่ด้านบนของตู้ คุณเนเน่ได้พบเข้ากับเครื่องรางชิ้นหนึ่งครับ เครื่องรางชิ้นนี้ถูกเขียนด้วยภาษาคันจิ อยู่ในซองสีแดง แต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยค่อนข้างจะเก่ามากๆ แต่เครื่องรางแบบนี้คนที่เคยไปญี่ปุ่นหรือแม้แต่คนพื้นที่เองก็จะเข้าใจได้เลยนะครับ ว่าเป็นเรื่องปกติมากๆ เมื่อดูจากสภาพความเก่าแล้ว คุณเนเน่ก็เลยตัดสินใจทิ้งเครื่องรางนั้นไปครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จ คุณเนเน่ก็เข้านอน คืนนั้นไม่มีอะไรผิดปกติ เช้าวันต่อมาคุณเนเน่ก็ได้ไปมหาวิทยาลัย ในช่วงเย็นของวันนั้น เพื่อนๆเองได้มีการรวมกลุ่มกันกินเลี้ยงสังสรรค์กันครับ มีการดื่มกินกันตามปกติ คุณเนเน่ออกจากกลุ่มมาแล้วก็กลับมาถึงห้องในช่วงเวลาประมาณ สามถึงสี่ ทุ่ม พอเดินเข้ามาถึงที่หน้าห้องนะครับคุณเนเน่ได้ยินเสียงบางอย่างเป็นเสียงเด็กทารกคนหนึ่งร้องเสียงดังมาก ในตอนนั้นตัวเธอก็หันซ้ายหันขวาสงสัยว่าเสียงเด็กร้องเนี่ยมาจากไหนมาจากห้องไหนเพราะว่าตอนนี้ช่วงเวลามันดึกมากแล้ว แต่ที่น่าแปลกก็คือว่า ถึงแม้ว่าเสียงเด็กคนนี้จะร้องดังมากๆแต่ห้องส่วนใหญ่ที่อยู่ในชั้นนี้ไม่มีใครเปิดประตูออกมาดูเลย ในตอนนั้นด้วยความที่ตัวเองมีอาการมึนๆนะครับก็เลยไม่ได้สนใจอะไรไขประตูเปิดเข้าไปในห้อง แต่ตอนที่เปิดประตูเข้าไปแวบแรกที่คุณเนเน่เห็น คือหลังจากเปิดประตูปุ๊บแสงไฟจากถนนเนี่ยสาดเข้ามาในห้องทำให้มองเห็นลางๆว่ามีเด็กทารกคนหนึ่งกำลังคลานอยู่ในห้อง คลานจากมุมห้องฝั่งหนึ่งไปยังอีกฝั่งหนึ่งด้วยความรวดเร็ว ในตอนนั้นคุณเนเน่ไม่ได้คิดอะไรเลยครับคิดว่าตัวเองน่าจะตาฝาดบวกกับอาการมึนเมาซึ่งก่อนหน้านี้ตัวเองก็ได้ยินเสียงเด็กร้องอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยคิดไปเอง หลังจากที่เปิดไฟทุกอย่างในห้องก็ดูเป็นปกติครับ คุณเนเน่ก็เลยเดินเข้าห้องอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็เข้านอน คืนนั้นก็ยังไม่มีปัญหาอะไรอีกเช่นเดิม เช้าวันต่อมาคุณเนเน่ก็ตื่นไปเรียนแล้วก็กลับมาห้องในช่วงเย็น พอกลับมาถึงแล้วก็อาบน้ำอาบท่าเข้านอนตามปกติ คืนนี้คุณเนเน่ฝันครับ อยู่ดีๆคุณเนเน่ก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงชาวญี่ปุ่นแต่ผู้หญิงคนนี้ท้องแก่ใกล้คลอดมากแล้ว ผู้หญิงคนนี้เดินไปเดินมาอยู่ในห้องของคุณเนเน่นี่แหละครับ สภาพห้องเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกับที่คุณเนเน่อยู่ในตอนนี้ เธอใช้ชีวิตประจำวันตามปกติไม่ว่าจะเป็นซักผ้าดูทีวีทานข้าวใช้ชีวิตปกติเหมือนคนทั่วไป ซึ่งหลังจากที่ตื่นขึ้นมาตัวคุณเนเน่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับ เวลาก็ผ่านไปจนมีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่คุณเนเน่กลับจากมหาวิทยาลัย ในวันนั้นจำได้ว่าอากาศค่อนข้างจะหนาวมากๆครับทำให้ตัวเธอรู้สึกไม่ค่อยสบายและมีอาการไข้ขึ้นนิดหน่อย พอมาถึงก็เปิดฮีเตอร์แล้วก็เข้านอน คุณเนเน่นอนไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ครับอยู่ดีๆก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยได้ยินเสียงครับเสียงเหมือนมีคนร้องขอความช่วยเหลือเป็นภาษาญี่ปุ่น ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยลูกฉันด้วย ในตอนนั้นไม่แน่ใจเลยนะครับว่าตัวเองได้ยินเสียงนั้นจริงๆหรือว่าตัวเองแค่ฝันไป คุณเนเน่ก็เลยพยายามลืมตาขึ้นครับ แต่ในตอนนั้นปรากฏว่าตัวเองเนี่ยลืมตาไม่ขึ้น ขยับตัวก็ไม่ได้เหมือนกัน ในตอนนั้นไม่แน่ใจนะครับว่าตัวเองกำลังเจอเข้ากับอะไร พยายามอยู่นานในที่สุดคุณเนเน่ก็สามารถลืมตาขึ้นมาได้ หลังจากที่ลืมตาขึ้นมาเธอก็ค่อยๆมองไปรอบๆตัวครับว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า พยายามรวบรวมสติแต่ตอนนั้นก็ยังขยับตัวไม่ได้ ระหว่างที่มองไปรอบๆห้อง อยู่ดีๆ สายตาของเธอก็ได้มองไปจุดจุดหนึ่งบริเวณกลางห้อง ในตอนนั้นคุณเนเน่เห็นอะไรบางอย่างครับกำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่กลางห้อง เมื่อคุณเนเน่พยายามเพ่งมองที่สิ่งนั้น คุณเนเน่ก็พบว่าที่กลางห้องตอนนี้มีผู้หญิงท้องโตคนหนึ่งกำลังนอนหงายอยู่ที่กลางห้อง ผู้หญิงคนนั้นนอนหันหน้ามาทางคุณเนเน่แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ในตอนนั้นเองคุณเนเน่ไม่แน่ใจเลยครับว่าตัวเองกำลังเห็นอะไรอยู่กันแน่ แต่อยู่ๆก็มีร่างร่างหนึ่งโผล่มานั่งข้างๆผู้หญิงคนนี้ คุณเนเน่พยายามสังเกตและพบว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นค่อยๆปลดกระดุมเสื้อของผู้หญิงทีละเม็ดทีละเม็ด หลังจากที่ปลดกระดุมเสื้อออกหมด คุณเนเน่ก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะอยู่ดีๆผู้ชายคนนั้นก็ได้หยิบมีดเล่มหนึ่งขึ้นมาแล้วก็บรรจงใช้มีดเล่มนั้นกรีดไปใต้ราวนมยาวไปถึงท้องน้อย ผู้หญิงคนนั้นร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆเอามือควักเด็กทารกที่อยู่ในท้องของผู้หญิงคนนั้นออกมาแล้วก็นำมาวางไว้ข้างๆ ตลอดเวลาที่เกิดขึ้นคุณเนเน่ได้ยินเสียงผู้หญิงคนนั้นพูดอยู่ตลอดว่า ช่วยฉันด้วยช่วยลูกฉันด้วย แต่ความน่ากลัวมันไม่ได้จบอยู่เพียงแค่เท่านั้น หลังจากที่ผู้ชายคนนั้นนำเด็กออกมาแล้ว อยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็หยิบของเล่นขึ้นมาครับ แล้วก็ยัดกลับไปในท้องของผู้หญิงคนนั้นทีละชิ้นทีละชิ้น ยัดจนแน่นแล้วก็เริ่มเย็บปิดท้องของผู้หญิงคนนั้น หลังจากที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยผู้ชายคนนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินผ่านหน้าคุณเนเน่ออกไปจากห้อง ในตอนนั้นตัวของเธอเองยังอยู่ในอาการช็อกกับสิ่งที่เห็น ไม่รู้ว่าควรจะทำยังไง แต่ผ่านไปสักพักเหมือนเริ่มตั้งสติได้ครับคุณเนเน่ก็เริ่มดิ้น จนสุดท้ายตัวเองก็เริ่มที่จะเคลื่อนไหวได้พอเริ่มที่จะขยับตัวร่างของผู้หญิงที่นอนอยู่กลางห้องก็ค่อยๆเลือนหายไป คุณเนเน่เด้งขึ้นจากเตียงทันทีวิ่งไปยังสวิตช์ไฟแล้วก็เปิดไฟขึ้น ทุกอย่างในห้องดูเป็นปกติผู้หญิงคนนั้นหายไปแล้วแต่ด้วยความกลัวในตอนนั้นคุณเนเน่ก็เลยตัดสินใจโทรกลับมาที่เมืองไทยครับเพื่อคุยกับคุณแม่ เมื่อคุณแม่รับสายคุณเนเน่ที่อยู่ในอาการตกใจก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้กับคุณแม่ฟัง พูดแบบไม่ได้ศัพท์เลยนะครับพูดไปก็ร้องไห้ไป คุณแม่พยายามปลอบใจอยู่นานจนกระทั่งคุณเนเน่เริ่มรู้สึกดีขึ้น ตัวคุณแม่เองก็เลยให้คุณเนเน่เนี่ยทานยาแก้แพ้ไปอีกชุดหนึ่งครับทำให้คุณเนเน่สามารถหลับได้ในคืนนั้น เช้าวันต่อมาครับคุณเนเน่ก็เลยไปมหาวิทยาลัยแล้วก็นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เล่าให้เพื่อนฟัง เมื่อเพื่อนได้ฟังแล้วเพื่อนก็ตอบกลับมาว่า สิ่งที่คุณเนเน่เห็นนั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นจริงๆในอดีต ซึ่งเคสแบบนี้ในญี่ปุ่นก็เคยเกิดขึ้นอยู่หลายคดี ซึ่งคดีเหล่านี้เป็นคดีที่ตำรวจไม่สามารถปิดได้เลยครับแต่เพื่อนก็ยังสงสัยว่า ตัวของคุณเนเน่เองพักอยู่ที่ห้องนี้มานานเดือนกว่าๆแล้วทำไมถึงเพิ่งมาเจอต้องมีอะไรที่ผิดปกติสักอย่างที่คุณเนเน่ทำแตกต่างไปจากเดิม หลังจากที่คุณเนเน่นั่งคิดอยู่สักพักหนึ่งคุณเนเน่ก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังว่าตัวเธอเองเพิ่งทำความสะอาดห้องไปไม่กี่วันก่อนหน้านี้และได้พบเจอเกลือมากมายอยู่ในห้อง เพื่อนเลยได้บอกกับคุณเนเน่ว่าเกลือนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นมีความเชื่อกันว่าสามารถขจัดสิ่งชั่วร้ายออกไปจากห้องได้ที่คนเช่าคนเก่าโรยเกลือไว้ก็เพราะว่าตัวของเขาเองอาจจะพบเจออะไรบางอย่างก็เป็นได้ สถานการณ์ในตอนนั้นคุณเนเน่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยครับจะย้ายออกก็ทำไม่ได้เพราะว่าเงินส่วนใหญ่ที่ตัวเองมีก็จ่ายค่าห้องไปหมดแล้ว เพื่อนก็เลยแนะนำว่าถ้าคุณเนเน่อยากจะอยู่ที่นี่ต่อก็ต้องไปทำให้เหมือนเดิมก่อนหน้านี้ คุณเนเน่เลยตัดสินใจไปที่วัดครับแล้วก็ไปขอเกลือจากหลวงพ่อ หลังจากนั้นก็ไปซื้อเครื่องรางจากศาลเจ้าแล้วก็นำมาวางไว้ที่เดิมโรยเกลือตามจุดต่างๆภายในห้อง และหลังจากนั้นเป็นต้นมาคุณเนเน่ก็ไม่เคยพบเจอเรื่องผิดปกติในห้องนี้อีกเลย ซึ่งเท่ากับว่าตลอดเวลาที่พักอาศัยอยู่ที่ห้องนี้คุณเนเน่เคยได้พบเจอกับวิญญาณผู้หญิงคนนั้นแค่ครั้งเดียว โดยเรื่องราวจากคุณเนเน่ที่คุณยุ้ยได้เล่าให้ฟังจบลงเพียงแค่เท่านั้นครับ หลังจากนั้นเวลาผ่านมาประมาณสองปี ตัวของคุณวาได้มีโอกาสไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งซึ่งหนังสือเล่มนั้นได้เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับคดีที่ปิดไม่ลงในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเมื่ออ่านแล้วมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆนะครับ เพราะคดีนั้นเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นในเมืองไซตามะ เป็นเคสที่มีชายหญิงคู่หนึ่งได้มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง ตัวของผู้ชายทำงานออฟฟิศ ผู้หญิงทำงานร้านเช่าวิดีโอ อยู่ด้วยกันไม่นานผู้หญิงก็เริ่มตั้งครรภ์ครับ พอท้องแก่ใกล้จะคลอดเตรียมตัวจะคลอดอยู่แล้ว อยู่ดีๆผู้ชายก็หายตัวไปติดต่อไม่ได้ ผู้หญิงก็ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ อยู่มาวันหนึ่งครับข้างห้องได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเป็นเสียงเหมือนเด็กทารกร้องอยู่ในห้อง ในตอนนั้นเพื่อนข้างห้องก็เลยตัดสินใจไปเคาะประตูเรียกนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าทำไมเสียงเด็กร้องดังมากๆเคาะอยู่นานแต่ตัวเธอก็ไม่ยอมมาเปิดสุดท้ายก็เลยตัดสินใจโทรเรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่เลยตัดสินใจพังห้องเข้าไปครับและก็พบร่างของผู้หญิงคนนั้นนอนเสียชีวิตอยู่ที่กลางห้อง ในลักษณะที่โดนผ่าท้องเอาเด็กออกมาแล้วเด็กทารกก็นอนเสียชีวิตอยู่ข้างๆแต่ที่น่าแปลกก็คือว่าตัวของเด็กทารกนั้นวางอยู่ข้างๆแล้วก็จริงแต่ว่าท้องของผู้หญิงคนนั้นยังโตอยู่เหมือนเดิมเจ้าหน้าที่ก็เลยนำร่างส่งให้เจ้าหน้าที่ชันสูตรหลังจากที่ได้ผ่าท้องเธอออกมาก็พบว่าด้านในเต็มไปด้วยของเล่น เจ้าหน้าที่ชันสูตรได้แจ้งว่าตอนที่เธอโดนผ่าเอาเด็กออกมานั้นเธอยังไม่เสียชีวิต มาเสียชีวิตภายหลังเนื่องจากเสียเลือดมาก ในตอนนั้นทางตำรวจได้ตั้งข้อสงสัยว่าคนที่ฆาตกรรมน่าจะเป็นตัวสามีซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ตัวของสามีเองไปอยู่ที่ไหนจนเวลาผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็มีคนได้พบร่างของผู้ชายคนหนึ่งลอยอยู่ในน้ำซึ่งหลังจากที่ได้พิสูจน์ตัวตนแล้วก็พบว่าร่างของผู้ชายคนนั้นคือตัวสามีที่หายไป แต่ที่น่าแปลกก็คือว่า คาดการณ์ว่าผู้ชายคนนี้เสียชีวิตไปแล้วเมื่อประมาณสามอาทิตย์ ซึ่งหมายความว่าตัวของสามีได้เสียชีวิตไปก่อนหน้านั้นแล้ว ทำให้คดีนี้ยังปิดไม่ลงเพราะไม่รู้เลยว่าใครกันล่ะที่เป็นคนฆ่าผู้หญิงคนนั้นจนเสียชีวิต และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้สนุกและตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมครับ คิดเห็นว่ายังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ยังไงรบกวนกดไลค์ให้คลิปนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ